10 คนดังที่เคยตกเป็นเหยื่อ Bully บารัก โอบามา แม้อดีตประธานาธิบดีของสหรัฐก็เคยเผชิญกับการ Bully อย่างหนักหน่วงในวัยเด็ก เขาเคยโดน Bully เรื่องใบหูที่ยื่นออกมา สีผิว และชื่อตลกๆของเขา คริสเทน สจวต สมัยเป็นเด็กนักเรียน เธอไม่ค่อยใส่ใจเรื่องแต่งกายสักเท่าไหร่ แถมยังไม่ชอบโกนขนที่ขาด้วย เพื่อนหญิงในชั้นเรียนจึง Bully เธอเรื่องนี้ เอมิเนม เนื่องจากครอบครัวของเขาต้องย้ายที่อยู่อาศัยบ่อยครั้ง ทำให้เขาต้องเป็นเด็กหน้าใหม่ ผลที่ตามมาก็คือ เขามักถูกเพื่อนในโรงเรียน Bully และรังแก จนทำให้เขามีอาการปวดศีรษะและคลื่นไส้แบบเรื้อรัง มาดอนน่า เธอเคยถูกเพื่อนๆ โดยเฉพาะเพื่อนชาย ตั้งชื่อให้ว่าปีศาจขน เพราะเธอไม่โกนขนรักแร้เหมือนนักเรียนหญิงคนอื่นๆ แซค แอฟรอน ก่อนจะกลายมาเป็นขวัญใจสาวๆ เขาเคยเป็นวัยรุ่นเนิร์ดฟันผุมาก่อน จนกลายเป็นที่ Bully ของเพื่อนๆ ไมลี่ ไซรัส สมัยเป็นนักเรียน เธอมีปัญหาเรื่องสิว ทำให้เพื่อนร่วมชั้นของเธอนำมาเป็นเรื่อง Bully เฮนรี่ คาวิล อดีตของซูเปอร์แมนเคยเป็นเด็กอ้วน อ้วนจนเพื่อนๆพากันล้อ แคที่ เพอร์รี่ ลูกสาวของบาทหลวง เป็นเด็กสาวที่มีหน้าอกโตกว่าใครๆในชั้นเรียน เพื่อนๆจึงพากันล้อเลียนสร้างความอับอายกับเธอ แต่เธอก็ผ่านช่วงนั้นมาจนได้ เอ็ด ชีแรน เขาเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ขึ้นชื่อของบรรดาเด็กผมแดงที่มักถูกล้อเลียนในโรงเรียน เคท วินสเลต สมัยเป็นวัยรุ่นเธอรูปร่างอวบจนเพื่อนร่วมชั้นพากัน Bully เธอเรียกว่าไข่ปลาวาฬ